นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่ศิษย์ลำดับหนึ่งและอันดับสองนะครับอย่างยู่ฉางหลงรวมไปถึงยู่เฉิงไห่นั้นก็สามารถไปถึงขั้นพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวสิบกลีบได้ลู่โจนะครับและคนอื่นๆก็ไม่รอช้าตอนนี้ดูเหมือนว่าซือวูหยานั้นจะเสนอให้ นำหัวใจแห่งชีวิตให้กับยู่ฉางหลงได้ทดลองเพื่อที่จะมุ่งไปสู่การเป็นผู้ที่ใช้ผังก่อเกิดนั่นเองเพราะว่าสำหรับยู่เฉิงไห่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเขามีวังก่อเกิดเขามีดอกบัวทองคำแต่ในเคสกรณีของยู่ฉางหลงนี่แหละครับมันจะเป็นปัญหาและมันก็จะมีความสืบเนื่องเกี่ยวโยงกับอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้อาวุโสทั้งสี่ที่ตัดดอกบัวทองคำและคนอื่นๆนั่นแหละครับจึงไม่รอช้าทุกคนต่างก็แทบอดใจรอไม่ไหวอีกต่อไปเมื่อได้เห็นการพัฒนาของผู้ฝึกยุทธไร้ดอกบัวทองคำทุกคนจับจ้องไปที่อวตารของทุกคนจับจ้องไปที่ยู่ฉางหลงด้วยดวงตาที่ไม่ได้กระพริบหากไม่มีดอกบัวและวังก่อเกิดจะเป็นไปได้ไหมที่ผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งจะสามารถสร้างแอสโตแลบอันน่าเกรงขามนั้นและกลายมาเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนได้ ยู่ฉางหลงไม่ได้ใส่ใจอะไรกับสายตาที่จับจ้องเขากำลังเพ่งความสนใจไปกับการใช้งานผังก่อเกิดแทนสำหรับตัวเขามันคงไม่มีอะไรยากไปกว่าการตัดดอกบัวเมื่อครั้งกนู้นในอดีตในตอนนั้นยุคสมัยที่ยังไม่มีใครเริ่มตัดดอกบัวทองคำแน่นอนนะครับว่าผู้คนที่เริ่มตัดดอกบัวทองคำเป็นคนแรกจะต้องพบกับความเสี่ยงอันมหาศาลราชวงศ์แห่งดินแดนหยานได้ทำการสละชีวิตผู้คนมากมายเพียงเพื่อที่จะสร้างอายุยาอายุวัฒนะของที่จะใช้รับประกันก่อนที่จะตัดดอกบัวแต่ก็เพราะการตัดดอกบัวไปเป็นด้วยความราบรื่นต่อมาวิธีการตัดดอกบัวทองคำจึงได้แพร่หลายในดินแดนทองคำมากขึ้นเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนพูดถึงเรื่องการตัดดอกบัวทุกคนมักจะนึกถึงผู้ที่ตัดดอกบัวทองคำคนแรกอย่างสาวกคนที่สองแห่งจินติงซานใช่แล้วชื่อของเขาคือดาบปีศาจยู่ฉางหลง สำหรับในอดีตนะครับเส้นทางแห่งดาบของยู่ฉางหลงเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวนะครับและความเดียวดายเขานั้นนะครับผ่านความยากลำบากแต่ในตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นยู่ฉางหลงนะครับรวมความคิดก่อนจะเพ่งความสนใจไปกับการใช้งานผังก่อเกิดเขามองไปที่หัวใจแห่งชีวิตของซี่ฉีหัวใจแห่งชีวิตที่ผู้เป็นอาจารย์มอบให้นะครับก่อนที่จะย่อขนาดอวตารลงลู่โจนะครับเริ่มพูดขึ้นเจ้าเพิ่งจะพิกีบสิบได้เจ้ามีโอกาสที่จะทำความคุ้นชินกับพลังอวตารสิบกีบยิ่งรากฐานพลังมากเท่าไหร่การใช้ผังก่อเกิดจะง่ายมากขึ้นเท่านั้นและแน่นอนความเจ็บปวดที่ได้รับก็จะลดทอนลงไปเช่นกันยู่ฉางหลงตอบกลับในทันที ข้าแน่ใจว่าความเจ็บปวดที่ได้รับคงเทียบไม่ได้กับการตัดดอกบัวทองคำแน่ลู่โจพยักหน้าหัวใจแห่งชีวิตของซี่ชีจะช่วยเพิ่มการป้องกันและพละกำลังให้กับเจ้าพลังทั้งสองประเภทเข้ากันได้จงใช้งานผังก่อเกิดในตำแหน่งพลเรือนและทหารซะลู่โจมองไปที่ด้านล่างของพลังอวตารยู่ฉางหลงเมื่อไม่มีดอกบัวทองคำแล้วเขาจะมองหาตำแหน่ง พลังแล้วจะมองหาตำแหน่งพลเรือนและทหารในวังก่อเกิดได้ยังไงกันล่ะเออ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีลู่โจก็โบกมืออย่างไม่ใส่ใจเขากำลังจะแสดงดอกบัวของตัวเองออกมาทุกคนนะครับดวงตาเป็นประกาย ดอกบัวของลู่โจบานสะพรั่งจนเต็มที่กลีบดอกบัวที่ดูชุ่มฉ่ำและสมบูรณ์วังก่อเกิดของลู่โจมีขนาดกว้างใหญ่ที่ขอบของมันเปล่งแสงสลัว นี่คือตำแหน่งพลเรือนและทหารมันเหมาะสมกับการใช้หัวใจแห่งชีวิตพื้นฐานของทุกคนลู่โจอธิบายสือวู่ยากล่าวเสริมหัวใจแห่งชีวิตขั้นพื้นฐานจะมอบอายุขัยให้กับผู้ใช้ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีส่วนหัวใจแห่งชีวิตระดับกลางจะมอบอายุขัยตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองพัน ปีและหัวใจแห่งชีวิตขั้นสูงจะมอบอายุขัยได้ถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปี โอ้ยโคตรเยอะ หัวใจระดับสูงส่วนใหญ่จะได้รับจากราชาของสัตว์ร้ายไม่ว่าจะเป็นราชาแห่งท้องฟ้าราชาแห่งท้องทะเลหรือจะเป็นราชาแห่งผืนเป็นแผ่นดินราชาสัตว์ร้ายที่มีความสามารถในการควบคุมสัตว์ร้ายที่มีหัวใจขั้นพื้นฐานอยู่เมื่อ สองพัน ปีก่อนราชาสัตว์ร้ายเคยควบคุมสัตว์ร้ายจำนวนมากบุกโจมตีดินแดนดอกบัวแดงในตอนนั้นมันได้สร้างวิบัติสัตว์ร้ายขึ้นน่ากลัวมากนะครับอุ้ยราชาแห่งสัตว์ร้ายไม่รู้ว่ามันจะโผล่ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ทุกคนได้ฟังต่างก็พยักหน้าดังนั้นไม่นานตวนมูเซิงก็ถามเข้าเรื่องตอนนี้พวกเราไม่มีหัวใจแห่งชีวิตแล้วแต่ศิษย์พี่รองไม่มีวังก่อเกิดพวกเราจะวางหัวใจแห่งชีวิตไว้ที่ไหนกันล่ะสมาชิกทุกคนต่างก็เหลือบมองยู่ชางหลงด้วยความ แววตาแห่งความว่างเปล่าทุกคนไม่รู้เช่นกันและไม่มีใครนะครับที่สามารถแสดงความเห็นออกมาได้ยู่ชางหลงถือหัวใจแห่งชีวิตเขาได้วางมันลงบน เท้าของอวตารตุบหัวใจแห่งชีวิตตกสู่พื้นทุกคนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ถ้าหากไม่มีดอกบัวทองคำและวังก่อเกิดแล้วผู้ฝึกยุทธจะวางหัวใจแห่งชีวิตไว้ที่ไหนได้ล่ะยู่ฉางหลงยกมือขึ้นนะครับหัวใจนั้นลอยสู่มือ ยู่ฉางหลงเลือกที่จะยกมืออีกข้างไม่นานกลีบดอกบัวทองคำแต่ละกลีบก็เข้าสู่ฝ่ามือนะครับ ตัวเขาพยายามวางหัวใจแห่งชีวิตลงบนกลีบดอกบัวทองคำแต่ละกลีบแทนและแน่นอนครับผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสมาชิกของจินสิงซานต่างก็จ้องด้วยท่าทีที่กังวลหากยู่ฉางหลงไม่สามารถเปิดใช้งานผังก่อเกิดได้หมายความว่าหมายความว่าฐานพลังการฝึกฝนของดาบปีศาจผู้น่าเกรงขามคนนี้ก็จะหยุดอยู่ที่พลังอวตารสิบกีบไปตลอดกาลอย่างนั้นเหรอลู่โจเองที่สังเกตการนะครับสาวกทั้งสิบของเขาต่างมีเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าในตัวคงน่าเสียดายแย่ถ้าหากเขาไม่ได้ฝึกฝนให้รุดหน้าไปกว่านี้ ในตอนนั้นสือวูหยาก็พูดขึ้นศิษย์พี่ลองวางหัวใจแห่งชีวิตลงบนจุดพลังลมปราณของท่านดูหัวใจแห่งชีวิตลอยไปนะครับบนพลังอวตารอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นยู่ฉางหลงนะครับก็นำหัวใจแห่งชีวิตคืนสู่มือเขาล้มเหลวอีกครั้งและอีกครั้งยู่ฉางหลงเงยหน้าก่อนเช่นนำอวตารเข้ามาใกล้เขาจ้องมองมันสักพัก สือวูหยาสีหน้าของยู่ฉางหลงยังคงสงบราวกับทะเลที่ไร้คลื่นลม หยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นพูดพร้อมกับรอยยิ้มศิษย์พี่ไม่ต้องรีบร้อนหรอกบางทีอาจเป็นเพราะพลังอวตารสิบกีบของท่านยังไม่มั่นคงพอท่านคงต้องทำให้มันคุ้นชินก่อนจะเริ่มผังก่อเกิดใหม่ข้าว่าบางทีมันอาจท่านบางทีมันอาจช่วยท่านได้แน่สือวูหยาพยักหน้าศิษย์น้องก้าวพูดมีเหตุผลการฝึกฝนควรค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ใช่สิ่งที่จะเร่งรัดแล้วหมายความว่าจะออกมาดีศิษย์พี่รองข้าคิดว่าท่านควรรอให้พลังมั่นคงกว่านี้ก่อน หลังจากนั้นไม่นานยู่เฉิงไฮก็ไม่รอช้าก้าวออกมาถ้าหากศิษย์น้องรองของข้าไม่สามารถใช้งานผังก่อเกิดได้ข้าเองก็จะไม่ใช้งานผังก่อเกิดเช่นกันมันไม่ใช่เรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกทุกคนนะครับตอนนี้พยายามปลอบใจยู่ฉางหลงนั่นเองแต่มีหรือครับที่ยู่ฉางหลงจะไม่รู้ถึงความตั้งใจของเราทุกๆคนเขายิ้มก่อนที่จะพูดขึ้นข้าซาบซึ้งถึงความตั้งใจของทุกคนดีสำหรับข้าการใช้งานผังก่อเกิดหลังจากที่ปีกีบที่สิบได้ไม่ต่างอะไรจากการกลายเป็นผู้มีพลังอวตารแปดกีบในอดีตที่พยายามปีกีบดอกที่เก้าในตอนนั้นหนทางการปีกีบดอกที่เก้าทั้งมืดมนและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ทุกคนลุกขึ้นสู้จนสามารถผ่านมันมาได้ แน่นอนนี่แหละคือแก่นแท้ของการฝึกฝนหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการฝึกฝนนั้นขัดแย้งกับสวรรค์เส้นฟางเส้นทางแห่งความฝึกฝนนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและความยากลำบากหากไม่มีความยากยากลำบากอยู่จริงในโลกใบนี้จะมียอดฝีมือได้ยังไงกันผู้อาวุโสทั้งสี่ต่างพยักหน้าสิ่งที่ท่านสองพูดมีเหตุผลข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสทั้งสี่ก็ต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมเดียวเชกเช่นกับยู่ช้างหลงหลังจากที่พวกเขาเลือกจะเดินบนเส้นทางแห่งการตัดดอกบัวนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะต้องเสียใจนิดหน่อยเมื่อได้เห็นยู่ช้างหลงไม่อาจใช้งานผังก่อเกิดได้แต่เมื่อได้ฟังยู่ช้างหลงนะครับผู้บุกเบิกเส้นทางแห่งความหวังผู้บุกเบิกเส้นทางยังมีหวังพวกเขาที่เห็นแบบนั้นก็สบายใจมากขึ้นยู่ฉางหลงคารวะให้กับทุกคนพวกเรามาร่วมมือกันหาทางออกเถอะในตอนนั้นลู่โจยกมือขึ้นหัวใจแห่งชีวิตลอยกลับเข้าหาเขาวังก่อเกิดเป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อกับสัญลักษณ์นะครับอ่าเป็นที่ที่เชื่อมต่อกับแอสโตแลบผังก่อเกิดจะปรากฏขึ้น สัญลักษณ์ผังก่อเกิดก็ต่อเมื่อพลังผังก่อเกิดสำเร็จและเมื่อผังก่อเกิดที่หนึ่งถูกใช้งานสำเร็จวังก่อเกิดแอสโตแลบทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพลังอวตารบันแดนก็จะปรากฏขึ้นมาทุกคนเงยหน้าขึ้นมองลู่โจตามสัญชาตญาณดวงตาของเขาเป็นประกาย ในเมื่อลู่โจไม่ยอมแพ้หมายความว่าพวกเขายังมีหวังอยู่สินะในเวลาเดียวกันหัวใจแห่งชีวิตก็บินไปตำแหน่งรอบๆแอสโตแลบนะครับที่ควรจะอยู่ทว่าน่าเสียดายไม่มีอะไรเคลื่อนไหวลู่โจส่ายหัวเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะขยับหัวใจแห่งชีวิตเข้าไปที่ร่างอวตารของยู่ฉางหลงสู้หื ลู่โจสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับในชั่วพริบตาจากหัวใจแห่งชีวิตเขาที่สัมผัสแบบนั้นได้ก็รีบพูดขึ้นในทันทีอย่าขยับในตอนนั้นทุกคนรีบจ้องแม้จะไม่มีความหวังนะครับแต่ยู่ฉางหลงก็เลือกที่จะเชื่อฟังเขาได้เหลือบมองสีหน้าที่เคร่งขรึมและท่าทีของผู้เป็นอาจารย์ก่อนจะเหลือบมองหัวใจแห่งชีวิตหลังจากที่เข้าใกล้มากขึ้นลู่โจก็มองเห็นลู่โจนะครับคิดว่าตัวเองมองเห็นพลังงานจางๆพลังที่ เหมือนกับควันที่กำลังถูกร่างอวตารตรงหน้าดูดซับลู่โจต้องมนในทันทีก่อนที่จะใช้วิชาแห่งการมอง ด้วยพลังลี้ลับสูงสุดทำให้เขาเห็นภาพที่คนทั่วไปไม่สามารถเห็นได้เขาสามารถมองเห็นภาพที่แตกต่างออกไป เมื่อหัวใจแห่งชีวิตหยุดอยู่ต่อหน้าร่างอวตารนะครับลู่โจก็มองเห็นพลังงานจางๆพลังที่ไหลเข้าสู่ร่างอวตารได้อย่างชัดเจนตัวเขาไม่ได้เข้าใจผิดไปดูเหมือนว่าพลัง ดูเหมือนว่าพลังอวตารกำลังหายใจดวงตาของลู่โจจับจ้องไปที่ร่างของยู่ฉางหลงและร่างอวตารเขาสังเกตเห็นร่างอวตารกำลังหายใจเข้า และเข้าและออกเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ยู่ฉางหลงหายใจหรือว่านี่จะเป็นการประสานกันระหว่างมนุษย์และร่างอวตารลู่โจตัดสินใจที่จะใช้พลังลี้ลับสูงสุดก่อนที่จะจมดิ่งไปกับความคิดก่อนที่ผู้ฝึกยุทธหนึ่งคนจะตัดดอกบัวทองคำพลังอวตารของคนคนนั้นก็ดูไม่ต่างอะไรจากรูปปั้นนะครับแม้แต่พลังอวตารราชันหมาป่าและพลังอวตารราชาพยัคฆ์ก็ยังเคลื่อนไหว ได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่หลังจากจากที่คนหนึ่งหนึ่งนะครับตัดดอกบัวทองคำออกไปใช่ครับเราทุกคนต่างรู้ดีพลังอวตารของคนคนนั้นก็จะมีความคล่องแคล่วคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคนคนนั้นจะควบคุมร่างอวตารได้อย่างอิสระควบคุมมันให้เคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นร่างอีกร่างก็ว่าได้แต่นอกเหนือจากความคล่องตัวที่ได้ดูเหมือนว่าไม่มีประโยชน์อะไรจากการตัดดอกบัวแต่ถ้าหากร่างอวตารของคนคนหนึ่งสามารถดูดซับพลังจากหัวใจแห่งชีวิตได้โดยตรงมันจะต้องชดเชยข้อบกพร่องที่ว่ามาทั้งหมดนะครับมันจะต้องชดเชยข้อบกพร่องทั้งหมดที่มาจากการตัดอวตารดอกบัวเอ่อการตัดดอกบัวได้อย่างแน่นอนลูโจนะครับกำลังตีโจทย์อยู่ลูโจอดไม่ได้ที่จะสงสัย จะเกิดอะไรขึ้นกันถ้าหากพลังอวตารดูดซับพลังงานจากหัวใจแห่งชีวิตโดยตรงจนหมดแม้ว่าจะไม่มีอะไรยืนยันผลลัพธ์แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ลูโจพยักหน้าร่างอวตารกำลังดูดซับอว ดูดซับพลังงานจากหัวใจแห่งชีวิตอยู่สัมผัสดูให้ดี จงใช้ความรู้สึกและสัมผัสมันพลังอวตารดูดซับพลังงานพลังอวตารกำลังดูดซับพลังงานจากหัวใจแห่งชีวิตอย่างนั้นเหรออยู่ฉางหลงได้ฟังก็ประหลาดใจมันเป็นความเข้าใจที่อยู่เหนือไปกว่า การฝึกฝนที่เคยมาเคยมีมาในอดีตนะครับผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งจะฝึกฝนตัวเองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอวตาร ได้แต่ไม่มีใครเคยคิดว่าร่างอวตารจะสามารถดูดซับพลังงานด้วยตัวเองซะเองได้ใครกันล่ะจะรู้ว่าร่างอวตารไม่สามารถฝึกฝนตัวเองได้แม้ว่ายู่ฉางหลงจะสงสัยนะครับแต่เพราะว่าความไว้วางใจที่มีต่อลู่โจผู้เป็นอาจารย์เพราะแบบนั้นเขาจึงทำตามแต่โดยดียู่ฉางหลงใช้พลังตัดวิญญาณสามส่วนหวนคืนนะครับผสมกับร่างอวตารและเพราะแบบนั้นการเคลื่อนไหวนี้เองทำให้สิ่งที่ลู่โจมองเห็นนะครับ แต่เพียงผู้เดียวยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นทุกคนตะลึงเมื่อเห็นหน้าอกของอวตารยุบลงก่อนที่จะขยายกลับดังเดิมพลังสีเขียวจากหัวใจกำลังไหลสู่อวตารนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเอาละสิครับดูเหมือนว่าลู่โจจะค้นพบหนทางใหม่เข้าเรียบร้อยแล้วตอนหน้าเก้าร้อยสี่สิบหนทางใหม่ ดูเหมือนว่าคนที่ตัดดอกบัวทองคำนะครับก็จะมีความหวังที่ปลายอุโมงค์แล้วตอนแรกเราก็ได้แต่กังวลนะครับว่าพวกเขามิอาจที่จะสามารถริเริ่มผังก่อเกิดได้แต่ถ้าหากคุณลักษณะที่กล่าวมาข้างต้นนะครับมันคือข้อดีที่ได้มาจากการตัดดอกบัวทองคำจริงมันก็จะไปชดเชยข้อเสียหลายอย่างนะครับที่คนหนึ่งหนึ่งต้องไปตัดดอกบัวทองคำเนาะเพราะว่าดอกบัวทองคำเนี่ยสามารถใช้เป็นพลังฐานป้องกันได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันทำให้ร่างอวตารเคลื่อนไหวอิสระเหมือนกับส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นเหมือนกับร่างอีกร่างหนึ่งที่เราสามารถควบคุมเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่สามารถดูดซับพลังชีวิตหัวใจแห่งผังก่อเกิดได้โดยตรงนี่มันก็เทพชัดๆเลยนะครับก่อนหน้านี้อย่างที่เราเห็นนะครับพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีพลังอวตารเอ่อปัญจคีรีพลังอวตารเป็นเอ่ออะไรก็ตามทีนะครับมันจะแข็งทื่อเหมือนกับรูปปั้นนะครับอาจจะขยับได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ต่างอะไรจากรูปปั้นดีๆนี่แหละครับแต่พอตัดดอกบัวทองคำเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้แบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนะครับก็นั่นเลยครับเดี๋ยวมาตามต่อกันในตอนหน้านะครับกับตอนที่เก้าร้อยสี่สิบหนทางใหม่ดูเหมือนว่ายู่ฉางหลงของเรามีโอกาสที่จะอัพเลเวลแล้วนะครับเย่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 แล้วก็ตอนที่เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดแผนการทั้งสามและก็ตอนที่เก้าร้อยสี่สิบสอง เก้าร้อยสี่สิบสาม เก้าร้อยสี่สิบสี่อุ้ย ดูเหมือนว่าเดี๋ยวอีกตอนสองตอนจะมีสัตว์ร้ายมาคือมาปรากฏตัวขึ้นโอเคครับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผิดพลาดประการใดยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กัน